นี่ครับ เครื่องเบนซิน 2007 นี่ ดังนะ เห็นลูกล่างนี่ มองเห็นไหมฮะ อีกลูกหนึ่งลูกนี้นะครับนี่ ดังชัดเลยนะครับ เปลี่ยนนะครับ
เลยหาดใหญ่ด้วย
ลงแล้วนี่ก็ หลานชาย ไปจำพรรษาอยู่ที่ภาคกลาง ก็
3ตัวเลยครับเปลี่ยน3ตัวเลย
คนภาคใต้ก็นิยมบวชนะ
สายพานก็เอาเศษเหล็กออกหมดแล้ว
บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่า
แล้วเปลี่ยนกัน
มันเดิน
มีใส่ตัวกดนะ ต้องหันออกนะเพื่อนๆท่านผู้ชม หันตัวนี้อย่างนี้ไม่ได้ เพราะฝาปิดมันไม่อยู่อย่างนี้ ต้องทำแบบนี้ ใส่อย่างนี้นะ ตัวนี้อาจจะไม่เหมือนเขา เครื่องเบนซินเนี่ย หาไม้รองหน่อยนะหนุนหน่อย แล้วกดเนี่ยเห็นไหม จะได้กดได้นะ งั้นจะกดยาก เพราะว่ามันยุบตัวได้ เห็นไหม นี่ก็อยู่แล้วครับ เรียบร้อย หมุนดูนะถ้าหมุนก็ใช้ได้นี่ นะนี่ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ ตัวกดนะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วไปงานร้อยวัน
อันนี้ตัวบนนะ
ไปงานร้อยวันแม่พักพวก
มีเดือยด้วย มีเดือยตัวหนึ่งเครื่องเบนซิน เขาเรียกบูทเสริม ใส่มันแบบนี้เลย ก็ดูนะไม่มั่นใจก็ดูว่าสายพานวิ่งแล้วมันตรงไหมนี่ นะ นี่เราขันเลย ตัวนี้ตัวแรกตัวบนสุด นี่ขันแน่นๆไม่ต้องตึงมากนะ เดี๋ยวมันขาดแล้วมันจะยุ่ง พอ หมุนดู นี่ดูลูกล่างตรงกันนะ เรียบร้อย2ลูกละ เหลือลูกนึงนี่ ข้างล่างนี่ ลูกล่างมีครบชุดมาอยู่แล้วเราซื้อมา เราประกอบเลย น็อตเก่าแล้วก็ออกก่อน นี่เขามีมาให้เรียบร้อย ใช้เบอร์14นะครับท่านผู้ชม ก่อนไม่มั่นใจก็ถ่ายรูปไว้ก่อนนะ ก่อนจะทำอ่ะ นี่ครับ ถ้าจระบีนิดนึงน็อตอ่ะ กับประคอง หน่อย ประคองนิดนึง พอ หมุนดูลื่นไหม ลื่นใช้ได้ครับ นี่ เรียบร้อย อ้าวท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะ ว่าเป็นยังไง เนี่ย เดี๋ยวสตาร์ทดูเลยว่ามันเป็นยังไงว่ามันจะโอเคไหมเปลี่ยนลูกปืน3ลูกเลยนะเปลี่ยนยกชุดไม่ได้ตัดไม่ได้ตอกไม่ได้เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย เป็นไงเรียบร้อยไหม ตากล้องเป็นไงบ้าง ตากล้องโอเคไหม
โอเค
ลงเสียงดิ ใช้ได้เปล่า
ไม่ได้
ได้
ได้ค่ะ
โอเคสุดยอด ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับช่องแก้เรื่องนี้นะครับสวัสดีครับ